ครับขอบคุณครับนะฮะคำถามระบบไลน์รีบพิมพ์นะครับกยศมาวันนี้แต่ถ้าเข้าหน้าไมค์ได้ซักได้ถามกันนะครับมีปัญหาในเรื่องอะไรนะครับทั้งกู้ใหม่แล้วก็กู้ไปแล้วมีปัญหาผ่อนชำระไม่ไหวขอปรับโครงสร้างหนี้โดนฟ้องไปแล้วยึดทรัพย์อยู่นะฮะติดต่อเข้ามานะครับศูนย์สองครับสองศูนย์หก หกหนึ่งศูนย์สอง สามขออนุญาตไปคุณอุดมรักต่อนะครับคุณอุดมรักครับ คุณ คุณ คุณอุดมรักได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
อ่าเชิญเลยครับ
ค่ะ เออ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะคือกู้กยศนะคะ
ครับผม
จากโรงเรียนฐานุพงศ์บริรักษ์สุขุมวิทได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับเล่าเลย
ค่ะ คือกยศเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าได้โอกาสจากกยศนี่แหละค่ะ ที่ทำให้มีอาชีพบริบาลในทุกวันนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่าเชิญนะท่านผู้จัดการนะ
ที่โทรมาให้กำลังใจกยศนะคะก็
ค่ะ ค่ะคือโรงเรียนฐานุพงศ์บริรักษ์สุขุมวิทนะคะ
ทั้งนี้กยศก็
ก็ให้โอกาสได้กู้กยศในการเรียนบริบาลครั้งนี้ค่ะ
อืม
มีทั้งเรียนที่โรงเรียนแล้วก็อ่ามีที่ฝึกงานด้วยค่ะ
ค่ะ
อืมครับผมอ่า
อืม ก็เป็นการส่งเสริมทางพรบใหม่ของกยศในปี สองพันห้าร้อยสิบหกที่เราเปิดให้กู้ในลักษณะที่ห้าในความจำเป็นลักษณะความ
อ๋อ ครับ อืม
ใช่ค่ะสามารถเรียนได้ถึงอายุหกสิบเลย
จำเป็นซึ่งเรา ซึ่งเราเปิดเป็น
เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เราเปิดกู้ตั้งแต่อายุสิบแปด
ครับ
ถึง หกสิบปีบริบูรณ์ให้กับ
อืม
ค่ะ
ผู้กู้นะคะที่อยากจะ reskill upskill
ครับผม
นะคะเข้ามาเนี่ยจะได้มีงานทำแน่นอนอย่างเช่นบริบาลเนี่ยไปดูแลผู้
อืม ครับ
ค่ะ
ป่วยหรือคนแก่หรือแม้กระทั่ง
ครับ อืม
ค่ะใช่ค่ะเป็น
เด็กเล็ก
ครับผม
โครงการที่ดีมากเลย ขอให้กยศอ่าสนับสนุนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยนะคะผู้กู้ค่ะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับคุณอุดมรักษ์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์สองครับสองศูนย์หก หกหนึ่งศูนย์สอง สามระบบ ไลน์ แอท หนึ่งศูนย์ Hotline แอท หนึ่งศูนย์ Hotline ผมขออนุญาตมาคำถามระบบ ไลน์ตัวนี้กำลังเข้ามานะครับระบบ ไลน์รีบพิมพ์เลยนะก่อนบ่ายสองนะครับถ้าใกล้บ่ายสองเนี่ยเวลาจะอ่านไม่ทันและไม่ได้ตอบทันนะครับคุณ เอส พี ครับหนูมาทำงานต่างประเทศอยากจะชำระปิดบัญชีจ่ายผ่านช่องทางไหนได้คะเชิญครับผม
ก็สามารถดำเนินการได้นะคะติดต่อมาที่กยศก่อนนะคะจะได้รู้แน่ชัดว่ายอดปิดเนี่ยเท่าไหร่นะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วทางกยศเองจะชี้แจงไปนะคะอย่างเช่นต้องมีบัญชีนะคะถ้าสามารถที่จะใช้บัญชีในในประเทศไทยอย่างเช่นถ้ามีญาติพี่น้องแล้วเอาบัญชีของญาติพี่น้องเนี่ยหรือญาติพี่น้องมามาจ่ายให้เนี่ยที่ธนาคารกรุงไทยได้เลยหรือจะมาติดต่อที่กยศได้นะคะหรือน้องที่อยู่ต่างประเทศจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการโอนเงินจากต่างประเทศมาได้นะคะแต่ว่า
ครับ ครับ อือฮึ อืม ครับ ครับ
อย่างที่เรียนไปนะคะควรจะติดต่อกยศมาก่อนเพื่อให้ข้อมูลที่ชัดเจนอย่างเช่นรหัส
อืม อืม
อะไรต่างๆที่ทางธนาคารทั้งต้นทางและปลายทางเนี่ย
ครับ
จะได้รับได้ถูกต้องในบัญชี
ครับ
ที่ของกยศได้นะคะอันนี้ควรจะติดต่อกยศมาก่อน
อืม ครับ
ก่อนที่จะปิดบัญชีนะคะ
ครับเพราะว่าบางทีอาจจะมียอดนู้นยอดนี้คุยกันก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยก็เคลียร์กับกยศ ก็คือสามารถดำเนินการได้
ดำเนินการได้เพียงแต่ว่าอยากจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องจริงๆนะคะ
อยู่ต่างประเทศไม่มีปัญหา อืม ครับผม
เพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดน้องๆไปปิดแล้ว
อา อา
ข้อมูลไม่ตรง
ครับผม
หรือแม้กระทั่งข้อมูลบัญชีของกยศเองเนี่ย
อืม
ก็อาจจะต้องมีการคุยกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ต่างประเทศไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ว่าสำคัญคือถ้าต้องการปิดหนี้
ข้อมูล ก็สามารถ ไม่ใช่
กยศ. ตอนนี้มีช่องทางในเรื่องของการปิดหนี้เนี่ยให้หลากหลาย
แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม อ่า แอปพลิเคชันเนี่ยก็คือสามารถที่จะ